หนุ่มบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมเดินเที่ยวงาน แข่งเรือไทยลาวเวียดนามเนี่ยนะครับ โอ้ เริ่มแล้วครับท่านผู้ชมนี่เลยสวนสนุกอะไรก็เต็มหมดแล้วนะ ใครอยากจะมาเที่ยวพาลูกพาหลานมาเที่ยวก็มานะครับ ปีนี้แปลกหูแปลกตามีเรืออะไรด้วยนะครับ เรืออะไรนะจำไม่ได้นะครับ มีเรือ เหาะเรืออะไรเนี่ยนะครับ นี่เลยนะครับ พื้นที่ ถนนข้าวเม่าหรือถนนริมโขงที่เดิมที่เก่าที่เดิมนะครับ เขาก็ออกร้านออกอะไรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพ่อค้าแม่ขายก็ มาแต่เช้าเลยนะครับ ปีนี้ <laughs> จริงๆแล้วโน่นวันที่1ถึง14นะครับ แต่วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะนะครับ วันนี้วันที่28แล้ว28 29แล้วนะครับ วันนี้28 29โอ้มา ก็พอดีนะครับ เตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับ เปิดร้านวาง สินค้าขายของนะครับ ท่านผู้ชมเต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นยังไงปีนี้ เห็นว่าจะใหญ่กว่าทุกปีคอยดูจะเป็นยังไงนะครับ คนบางคนก็บอกว่าน้ำโขงมันจะไม่ท่วมรอบที่สองเหรอหนุ่มบึงกาฬ ไม่ท่วมครับ ไม่น่าจะท่วมแล้วล่ะหนุ่มบึงกาฬไปดูแล้วนะครับ น้ำ ฝนอะไร คาจิ คาจิกา คาจิกาคาจิจิ จิกีคาจิ กิคาจิกินะครับ ก็ตกมากันหนักหน่วงเหมือนกัน แต่ก็จะเที่ยว จะสู้เที่ยวก่อนไม่ได้นะครับ น้ำปีนี้เที่ยวที่สองนี้น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เห็นลดแล้วนะ เริ่มลดแล้วนะครับ น้ำโขงเริ่มลดแล้วล่ะ แต่เห็นข่าวทางนครพนมบอกว่าถนนริมโขงถนน จักรยานปั่นจักรยานน้ำท่วมอีกแล้วว่าอย่างนี้นะครับ <laughs> ก็เลยมาจากบึงกาฬเนี่ยนะครับ แต่บึงกาฬลดแล้วนะ บึงกาฬเริ่มลดแล้วครับ ท่านผู้ชม หนุ่มบึงกาฬไปดูเมื่อเช้านี้น้ำเริ่มลดแล้วนะ เริ่มลดก็ถ้าลดก็ลดลงอ่ะนะครับ นอกจากจะมีพายุเข้ามาอีกเมื่อไรเห็นข่าวบอกว่าจะมีพายุเข้ามาอีกนะโอ้ถ้ามาอีกก็ยุ่งการนะครับ พื้นที่ นึกว่าที่แรกก็นึกว่าจะไม่มีคนมาไปมาโอ้เต็มหมดเลยครับ เต็นท์ ยาวๆเนี่ยบูธยาวๆเนี่ยโอ้เต็มหมดเลยสินค้า <laughs> ไม่รู้จะมีกำลังซื้อกันไหมล่ะนะครับ วันนี้วันที่29สิงหาเงินเดือนออกพอดีพอดีเลยครับ ตอนเย็นๆก็ลองมาเที่ยวดูนะ คนแน่นก็แล้วกันนะครับ วันนี้นะ ตอนเย็นๆนะครับ
แจ็คแฟนฉันแหม
อันนี้หนุ่มบึงกาฬมาเช้าก็เลย
อะไรอ่ะมันจะมีลูกสามคนได้ยังไง
คนยังไม่ค่อยแน่นกันเท่าไหร่นะครับ สินค้าเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไป พาท่านผู้ชมไปดูทุกตอกทุกมุมนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายก็จะไปดู ประเภทเฟอร์นิเจอร์นะครับประดับประดา โต๊ะม้านั่งที่นอนนะครับโซฟาอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวท้ายๆก่อนนะครับช่วงนี้ก็ดูสินค้ากันไปก่อนครับท่านผู้ชม
แหมมาโซฟี่อีกแล้วมาโซฟี่อีกแล้ว
เต็มหมดแล้วครับเต็มพื้นที่หมดแล้วนะ ต่อจาก งานเห็นพ่อค้าแม่ขายเขาคุยกันนะว่า ต่อจากงานไหลต่อจากงานแข่งเรือบึงกาฬก็จะไปรอ งานไหลเรือไฟที่นครพนมเขาว่าอย่างนี้นะครับ
ถึงที่แล้วนะ
งานไหลเรือไฟนครพนมเห็นบอกว่าเริ่มวันที่เท่าไหร่นะ เริ่มวันที่27 กันยาไปถึง7 ตุลาว่างี้นะครับโอ้ก็สิเวลาจะเบิกคืนเนี่ยนะ นครพนมมันยิ่งคนยิ่งเยอะกว่าบึงกาฬด้วยนะครับเป็นเมืองเก่าเมืองแก่นะครับบึงกาฬก็เพิ่งตั้งมา10 กว่าปีนี้เองนะครับจังหวัดนะครับ บึงกาฬเป็นจังหวัดน้องใหม่นะครับริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬเนี่ยนะครับ ก็อะไรก็ต่อมีอะไรก็เอาแบบอย่างมาจากหนองคายบ้างนครพนมบ้างนะครับเพราะว่าพื้นที่จังหวัดบึงกาฬแต่ก่อน เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของ จังหวัดนครพนมนะ ไปมา ก็เลยมาขึ้นกับ หนองคาย สุดท้ายก็มายกฐานะเป็น จังหวัดเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนี่เองนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเรืออะไรนะเขาบอกว่าเรืออะไรเรืออะไรนะครับเป็นเรือ แล้วก็รถเหาะรถอะไรรถบัมป์มีเต็มไปหมดแล้วนะครับพื้นที่ตรงนี้นะ ที่เก่าเวลาเดิมเนี่ยนะครับก็พาลูกมาหลานมาเที่ยวเยี่ยนเที่ยวคน โอ้คงเยอะกันแล้วกันนะครับ พอดีตรงกับวันศุกร์ก็มีตลาดนะครับ ตลาดไปลงไหนอ่ะมีที่ลงอยู่นิดเดียวนะครับ ไม่งั้นก็ไปตลาดที่2นู่นท้ายๆหน้าสปส.โน่นนะครับเต็มพื้นที่เลยนะครับ พาท่านผู้ชมมาเที่ยวสวนสนุกมั่งนะครับบรรยากาศงานแข่งเรือนะครับ บึงกาฬบ้านเรานี่แหละมันไม่ใช่บ้านใครอะนะ ทุกปีนะครับพอเดือน สิงหากันยาตุลามาก็มีพื้นที่ตรงนี้นะครับรองรับ งานต่างๆมากมายนะครับ เห็นนะครับบอกว่ามาเริ่มตรงนี้นะครับมาเปิดงานพ่อค้าแม่ขายบอกว่าเปิดงานนะครับจากนี้ไปก็โอ้มีแต่งานไม่หวาดไม่ไหวนะครับจากนี้ไปก็ไปงานไหลเรือไฟงานไหลเรือไฟแล้วก็ต่อด้วยอะไรอ่ะต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับ บึงกาฬ งานแข่งเรือนะครับ มีประจำปีทุกปีนะครับท่านผู้ชมหนุ่มบึงกาฬก็ อดที่จะเอา บรรยากาศมาฝากแฟนคลับไม่ได้นะครับ คนยังไม่มานะครับมา สายหน่อยก็เลย ต้องรอช่วงค่ำนะครับท่านผู้ชมคงแน่นเลยแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นของกินเท่านั้นเลยนะครับของกิน ถ้าเลยไปไกลๆหน่อยก็จะเป็นเต็นท์เป็นอะไรนะครับกำลัง ทำเต็นท์ทำอะไรกันอยู่เลยไปไกลนะ เลยไปหน่อยนู้นไกลๆนะนู้นนะครับ ทีนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปดู เฟอร์นิเจอร์นะครับของตกแต่งบ้านอะไรครับ ใครอยากจะได้โต๊ะเตียงก็ เดี๋ยวหนุ่มเมืองกาญจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะครับท้ายๆคลิปนี้นะ อันนี้มาดูตลาดลาดลาวตลาดก่อนนะครับ พื้นที่งานแข่งเรือทุกปีนะครับ นี่เลยจะขาดไม่ได้นะครับ เฟอร์นิเจอร์ ของตกแต่งบ้านนะครับ โต๊ะนั่ง นะครับ โต๊ะม้านั่งอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนี่คือตามนี้เลยใครอยากจะได้ก็มาซื้อนะครับราคาก็ น่าจะคุยกับเจ้าของร้านเขาได้นะครับ <laughs> นี่เลยโอ้สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย นี่เลยนี่เลยหนุ่มเมืองกาญอยากจะได้ที่วางรองเท้านะนี่เลยที่วางรองเท้าก็สวยดีนะครับ ยังอยู่กับเราอีกนานนะครับโอ้ยกลางเดือนหน้าถึงจะไปว่าอย่างนี้นะไปจากนี้ก็ไปนครพนมกันว่าอย่างนี้นะครับ ก็ว่ากันไป <laughs> นะครับ งานแล้วไหลเรือไฟนครพนมโอ้บอกว่ายิ่งใหญ่นะพอๆกับงานแข่งเรือบึงกาฬเลยอ่ะเผลอใหญ่กว่าบึงกาฬด้วยซ้ำไปนะครับ มาดูมาชมกันนะครับงานแข่งเรือไทยลาวเวียดนามนะครับท่านผู้ชม